สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุคน มื้อนี้ กับวันพุธที่9 สิงหา 2566กะขีมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้ม วันจันทร์ลาวพัฒนาออก3ตัวบนออก1 3 5เลขล่างออก71ส่วนของพ่อแต้ม เข่าตะเลขวิ่ง จับคู่ว่าเข่า ก็มีแต่37 38เลขวิ่งเข่า7ล่าง วิ่ง7กับ2เข่าที่7เนาะพี่น้อง เข่า7เอามาตามกันต่อ มือแรกนี่ 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาพ่อแต้ม วันพุธที่9 สิงหา 2566ลาวพัฒนา เลขติดเลขวิ่นบนล่าง6 7 8เลขประกบกับ2 3 4 เลขวิ่งบนล่าง เลขวิ่งบนล่าง 1 1 กับ 6จับคู่บนล่าง 83 84 73 74 63 64บนล่างวิ่งลูด1กับ6เน้นที่1เว้ยขอโทษพี่น้องเน้นที่6เน้นที่6 1กับ6เน้นที่6ส่วนจับคู่ตัวเน้น 63 64
แกนี้คืออะไรอ่ะ แกนี้คืออะไร
เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม แนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้ม เลขติดเลขวิ่นบนล่าง6 7 8 2 3 4ก็วิ่งรูดบนล่าง1กับ6เน้นที่6ส่วนจับคู่ก็มี8 3 8 4 7 3 7 4 6 3 6 4ส่วนตัวเน้นก็6 3 6 4พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกระจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ขอบบุญขอบคุณพ่อแต้มหลายที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เมื่อแรก2 ทุ่มครึ่งคอยพี่น้องเฮา โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเงินไหลน่องทองไหลมาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม